สวัสดีครับทุกคน คลิปคืนนี้ผมอยากให้คุณตั้งใจฟังให้ดี เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟัง มันไม่ใช่เรื่องที่ผมเคยตั้งใจจะเล่าให้ใครฟังเลย แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริง และถ้าวันนั้นผมรู้สักนิดว่าของมือสองที่ผมซื้อมา มันไม่ใช่แค่ของเก่า แต่เป็นกับดักของคนตาย ผมคงไม่หยิบมันกลับบ้านมาเลยแม้แต่นาทีเดียว เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่นานมานี้ครับ วันอาทิตย์วันหนึ่งที่อากาศมันเงียบผิดปกติ ผมเดินเล่นที่ตลาดของเก่าเหมือนที่ทำเป็นประจำทุกสัปดาห์ ผมชอบของเก่า ชอบกลิ่นไม้ ชอบประวัติ ชอบความรู้สึกว่าของบางชิ้นมันเคยผ่านโลกมาในช่วงเวลาที่เรายังไม่เกิดด้วยซ้ำ มันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังสัมผัสอดีตด้วยปลายนิ้ว แต่วันนั้นผมไปเจอของที่มันไม่ควรถูกซื้อด้วยซ้ำ เพราะมันมีเจ้าของที่ยังไม่ยอมไปไหน ผมกำลังจะเดินกลับอยู่แล้ว แต่สายตาผมไปสะดุดกับร้านเล็กๆ ร้านหนึ่ง ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มันตั้งอยู่ท้ายตลาดแบบโดดเดี่ยว มีผ้าใบขึงข้างบนเหมือนกางกันแดดแบบลวกๆ ของทุกอย่างในร้านถูกกองไว้แบบไม่เป็นระเบียบ แต่ตรงกลางร้านมีตู้ไม้สักตัวหนึ่ง ที่ถูกคลุมด้วยผ้าแดงเก่าๆ แค่เห็นมันก็รู้สึกได้เลยว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนของชิ้นอื่น ผมเดินเข้าไปใกล้ ลุงเจ้าของร้านหันมามองแบบนิ่งมาก เหมือนรู้ว่าผมจะสนใจมันตั้งแต่ยังไม่เปิดผ้าออกด้วยซ้ำ ผมถามลุงว่าทำไมต้องคลุมผ้าแบบนี้ ลุงก็ยิ้ม แบบยิ้มที่ไม่รู้ว่าเป็นยิ้มของคนปกติหรือเปล่า แล้วลุงก็บอกผมแบบเสียงเรียบๆชัดๆว่า ของมันแรง คนไม่ค่อยอยากเอาไป เจ้าของเก่าก็ตาย อยู่หน้าลิ้นชักล่างของตู้ใบนั้นแหละ ตายในท่าเหมือนกำลังจะเปิดมัน แต่เปิดไม่ทัน ผมฟังแล้วก็เย็นวาบ แต่ด้วยความที่ชอบของเก่า ผมคิดว่าลุงแต่งเรื่องพยายามปั่นให้ของดูมีเรื่องราว เลยตัดสินใจซื้อกลับบ้าน ทั้งที่ตอนที่ลุงยื่นตู้ให้ผม ผมรู้สึกได้เลยว่า ไม้มันเย็นเหมือนจับของแช่แข็ง ไม่เหมือนตู้ไม้ทั่วไปที่อยู่กลางแดดตลาดทั้งวัน ผมเอาตู้กลับมาบ้าน ตั้งไว้ในห้องนั่งเล่น เปิดผ้าแดงออกแล้วเริ่มทำความสะอาด ผมเปิดลิ้นชักทีละชั้นจนถึงลิ้นชักล่างสุด ผมเจอรูปถ่ายใบหนึ่ง มันเป็นรูปผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดสีอ่อน ใบหน้าซีดมาก เหมือนไม่ใช่รูปของคนมีชีวิต รอยยิ้มเธอเป็นรอยยิ้มจางๆ แต่ดวงตาในรูปมันเหมือนมองมาที่ผม ไม่ใช่มองที่กล้อง และที่น่ากลัวที่สุดคือ มุมรูปด้านขวาถูกข่วนเป็นรอยเล็บลึกๆ เหมือนมีคนพยายามขูดรูปด้วยแรงเยอะมาก จนกระดาษบุ๋ม ผมเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดี แต่ก็เก็บรูปไว้ข้างตัว แล้วคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูอีกที คืนนั้น ระหว่างที่ผมนั่งเปิดทีวีดูซีรีส์ เสียงแรกที่ผมได้ยินจากตู้คือเสียง กึก กึก แบบเบาๆ เหมือนลิ้นชักมันขยับเอง ผมคิดว่าผมฟังผิด เพราะบ้านเงียบมาก แต่สักพักเสียงมันมาอีก คราวนี้ชัดขึ้น ช้าขึ้น เหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนอยู่ด้านใน แล้วเสียงขวดไม้ก็ดังขึ้นแบบช้าๆ แหลมๆ เหมือนเล็บลากไปตามไม้ แครก กึก กึก ผมนั่งนิ่งจนหัวใจเต้นดังไปถึงหู ผมรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เสียงบ้านลั่ง ไม่ใช่เสียงเฟอร์นิเจอร์เก่า แต่มันคือเสียงที่จงใจให้ผมได้ยิน ผมไม่รู้ทำไม ผมรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ในนั้น ผมเดินเข้าไปใกล้ตู้ เสียงก็หยุดทันที เหมือนสิ่งข้างในมันรู้ว่าผมมาถึง ผมเปิดลิ้นชักทีละชั้น ไม่มีอะไรเลย ทุกชั้นว่างเปล่า แต่วินาทีที่ผมหันหลังกลับ มีเสียงกระซิบดังขึ้นแบบใกล้มาก ใกล้จนรู้สึกถึงลมปะทะผมที่แก้มผมว่า เอารูปฉันคืนมา ผมแทบหยุดหายใจ หันไปไม่มีใคร แต่รูปถ่ายที่ผมวางไว้บนโต๊ะ มันค่อยๆเลื่อนแล้วตกลงพื้น เสียงเบามาก แต่สำหรับผมมันดังเหมือนระเบิด
ผมรีบไปเก็บรูปใส่คืนในลิ้นชัก เสียงทุกอย่างถึงเงียบลงทันที เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย หลังจากวันนั้น ทุกคืนจะมีเสียงเดินช้าๆในห้องนั่งเล่น เหมือนคนเดินวนรอบตู้ บางคืนผมเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่หน้าตู้ นิ่งมาก นิ่งจนผมรู้ว่าเธอไม่ได้มองตู้ แต่เธอกำลังเฝ้ามันอยู่ คืนหนึ่ง ผมกำลังจะหลับ ผมตื่นขึ้นตอนตีสามกว่า เพราะได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ เหมือนคนสะอื้นในลำคอ ผมเปิดไฟ มือสั่น เดินออกไป ไม่เจอใคร แต่เสียงมันมาจากลิ้นชักล่างของตู้ เสียงร้องไห้ที่ไม่ใช่เสียงคนปกติ ไม่ใช่เสียงที่อยากให้ใครได้ยิน เป็นเสียงของคนที่ถูกทิ้ง ถูกขัง ถูกทำร้าย ผมยืนฟังจนตัวสั่นไปหมด ก่อนจะพูดออกมาเบาๆว่า คุณต้องการอะไรครับ ผมช่วยได้ไหม คืนนั้นเงียบลงอย่างประหลาด จนผมคิดว่าเธอไปแล้ว แต่ผมคิดผิด ตอนตีสี่ ผมสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เพราะมีเสียง เฮ้อ เหมือนคนสะอื้นอยู่ปลายเตียง ผมเงยหน้าขึ้นช้าๆ แล้วเห็นผู้หญิงในรูปถ่ายยืนอยู่จริงๆ เธอผมยาวปิดหน้า ตัวซีดจนมองทะลุไปเห็นพื้น เธอยืนก้มหน้า น้ำตาหยดลงบนพื้นเป็นวงๆ ก่อนพูดเสียงพร่าแตก เหมือนคนไม่มีลมหายใจว่า เขาไม่ให้ฉันออกไป เขาไม่ยอมให้ฉันไปไหน ช่วยด้วย ผมกำลังจะถามว่า เขาเป็นใคร แต่เธอก็ถูกกระชากหายวับออกจากห้องราวกับมีมือมองไม่เห็น ดึงเธอออกไปแบบรุนแรง เสียงเล็บเธอกรีดยาวไปตามพื้นไม้เป็นรอยยาว เหมือนเธอพยายามเกาะพื้นเอาไว้ แต่ก็ถูกลากออกไปต่อหน้าต่อตา ผมทนไม่ไหวแล้ว วันรุ่งขึ้นผมตัดสินใจเอาตู้ไปคืน พอไปถึงตลาด ร้านนั้นไม่มีอยู่จริง ไม่มีร้าน ไม่มีลุง ไม่มีผ้าแดง ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย แม่ค้าข้างๆบอกว่า ลุงที่ขายของเก่าคนนั้นเสียไปสองปีแล้วนะลูก ตายในร้าน ก้มหน้าอยู่ตรงลิ้นชักล่างของตู้ไม้สักพอดี คนไปเจอทีหลัง เลยปิดร้านไปตั้งแต่วันนั้น ขายของ ทั้งที่ตายไปแล้วสองปี ขายของให้ผม ทั้งที่ร้านไม่ได้เปิดมาเป็นปีๆ ผมกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต้นแรงจนเจ็บหน้าอก คืนนั้นผมตัดสินใจจะเปิดลิ้นชักล่างของตู้เป็นครั้งแรกหลังเหตุการณ์ทั้งหมด พอเลื่อนลิ้นชักออก ผมเจอซองเอกสารเก่า เหมือนถูกนำมาวางไว้ใหม่ทั้งที่ผมเพิ่งเปิดตู้หมดทุกชั้นไปเมื่อคืน ข้างในมีเอกสารเกี่ยวกับคดีผู้หญิงในรูป เธอไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ หรือฆ่าตัวตายอย่างที่ลือกัน แต่เธอถูกลุงคนขายของเก่ากักขัง ทรมาน ขังไว้ในห้องเดียวกับตู้ใบนี้ ลิ้นชักล่างคือที่ที่เธอถูกขังในวันที่เธอสิ้นใจ เธอข่วนลิ้นชักจนเล็บฉีก เลือดไหลติดรูปถ่าย ตอนเธอพยายามหนี และที่น่ากลัวที่สุดคือ หลังจากทำแบบนั้นกับเธอ ลุงคนนั้นก็เริ่มเห็นเธอทุกคืน เห็นจนสติสตังไม่ดี แล้วก็ตายด้วยท่าเดียวกับเธอ คือก้มหน้าอยู่หน้าลิ้นชักล่าง เหมือนถูกดึงกลับเข้าไป ผมนั่งอ่านข่าว มือสั่น จู่ๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังขึ้นจากข้างหลัง เป็นเสียงที่ผมจำได้ดี เสียงของเธอ ขอบคุณนะ ที่เปิดให้ฉันออกมา ผมหันไป เธอยืนยิ้ม ยืนยิ้มแบบไม่ใช่รอยยิ้มของคนเศร้าอีกต่อไป เธอดูโล่งใจ เธอไม่ติดอยู่ในตู้แล้ว แต่ในวินาทีนั้นเอง ผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่ง คือเงาด้านหลังเธอ เงาของผู้ชายคนหนึ่ง ร่างสูง โค้งตัวเล็กน้อยเหมือนคนอายุมาก และเงาค่อยๆเคลื่อนออกมาจากตู้ ก่อนเสียงชายแก่แผ่วเบาดังที่ข้างหูผมว่า ทีนี้ ตาฉันออกจากตู้บ้างแล้วล่ะ ลมหายใจของเขาเย็นเยียบมาก เย็นจนข้างคอผมชาไปหมด และสิ่งสุดท้ายที่ผมได้ยินก่อนที่ทุกอย่างจะดับลง คือเสียงลิ้นชักตู้ ปิดเองแบบดังสนิท ปั้ง เหมือนมีใครบางคน เพิ่งเดินออกมาเรียบร้อยแล้ว
และนี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับผม ตู้ไม้สักใบที่ซื้อมาจากตลาดของเก่าในวันนั้น มันไม่ได้ตามหาคนซื้อ แต่กำลังตามหาคนต่อไป ที่จะรับช่วงต่อความลับที่มันซ่อนเอาไว้ ผู้หญิงในรูป เธอออกไปได้แล้ว แต่สิ่งที่เธอหนีมาตลอด สิ่งที่กักขังเธอ สิ่งที่ดึงเธอกลับเข้าไปในนั้น กลับไม่เคยตั้งใจจะอยู่ในตู้เลยสักครั้ง มันแค่รอให้มีใคร เปิดทางให้มันออกมาเท่านั้น บางคืน ตอนผมนอนเงียบๆ ผมยังคงได้ยินเสียงลิ้นชักกึกกึก ดังเบาๆ จากที่ไกลๆ เหมือนเสียงคนเดินหาของบางอย่าง หรืออาจจะเป็นเสียงของอะไรบางอย่าง ที่กำลังเดินตามหาคนที่กล้าช่วยปลดล็อกมันในคืนนั้น ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้ ผมอยากบอกเพียงอย่างเดียวว่า เวลาคุณเห็นของเก่าในตลาด ริมถนน หรือร้านมือสอง อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจซื้อมันกลับบ้าน เพราะคุณไม่มีวันรู้เลยว่า ของบางชิ้นถูกทิ้งไว้เพราะเจ้าของก่อนหน้า ไม่เคยได้ออกไปจากมันจริงๆ และบางที สิ่งที่กำลังฟังอยู่ อาจไม่ได้อยู่ในตู้แล้วก็ได้ คืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี และถ้าได้ยินเสียงกึกกึก อย่าลืมว่ามันอาจตามเสียงคุณมา เหมือนที่มันตามผมมา แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า ถ้าผมยังอยู่เล่าให้ฟังได้นะครับ